สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้โกยเฮงๆ สิแกงหน่อไม้ สิอูหน่อไม้ใส่เห็ดขอนค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ปลาร้า แล้วก็มีเกลือนะคะ มีเกลือ มีผงนัวค่ะ ผักขาค่ะ พริก ผักกะแยงค่ะ ผักกะแยงแกงใส่กันแซ่บแซ่บค่ะ แล้วก็แนวกินกับ แนวกินกับนะคะ มีหน่อไม้ มีบักเขือ มีบักพริกล้อนะคะ แล้วก็มีบักมะระขี้นกค่ะ ผักกาดหินค่ะ กินแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อ สำคัญก็คือบักแก้วมังกรค่ะ บักแก้วมังกรแบบแซ่บๆเลยค่ะ กินกับแก้เผ็ดเนาะค่ะเนาะ อูหน่อไม้นะคะ ข้าวเบียร์ค่ะ คนใส่กับหน่อไม้นะคะ อูหน่อไม้ใส่เห็ดกันเด้อค่ะ สุกแล้วมากินนำกันเด้อค่ะ เอาบักพริกลงไปค่ะ เห็ดบดค่ะพี่น้อง เห็ดบดใหม่ๆ แซ่บๆ อ่อนๆ ค่ะ อูหน่อไม้ใส่เห็ดบด โอ้ย แบบแซ่บเด้อค่ะ อ่อนๆ หอมๆ ค่ะ เห็ดก็หอมค่ะ อูหน่อไม้ก็หอมค่ะ กินกับปิ้งกบค่ะพี่น้อง ปิ้งกบตัวใหญ่ๆ แซ่บแซ่บค่ะ หวานหอมอร่อยค่ะ กบบ้านเฮานะคะ กบบ้านนัวๆ ค่ะ เดือดปุดๆ แล้วค่ะพี่น้อง เอาพริกล้อลงไปค่ะ เอาพริกล้อลงไปค่ะ เอาพริกล้อลงไป เป็นตากินตากินค่ะ พริกล้อค่ะ พริกล้อ เดือดปุดๆ เลยค่ะ กินกับปิ้งกบค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บค่ะ ปิ้งกบตัวใหญ่ๆ ค่ะ ขาวอุ้ยใหญ่ๆ แซ่บค่ะพี่น้อง ใส่ผักขานำค่ะพี่น้อง ผักขาเอาใส่ก่อน บักพริกล้อเอาใส่ก่อนแล้วเนาะค่ะ เอาผักขาใส่ค่ะ เสร็จแล้วผักขา เอาผักกะแยงใส่ค่ะพี่น้อง ใส่ได้หลายเด้อค่ะ แบบแซ่บเด้อค่ะเด้อ แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยง ใส่ผักขา กินกับปิ้งกบค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บ แกงหน่อไม้ใส่ผักขา ใส่ผักกะแยง ใส่เห็ดบดค่ะ โอ้ย อาหารมื้อนี้แซ่บแฮงค่ะ แซ่บ แซ่บค่ะ แซ่บ ปล่อยให้เพิ่นเดือดจักหน่อย ค่อยให้ผักสุกเนาะค่ะเนาะ อุ้ย หอมค่ะ หอมพี่น้อง อยากให้มาหอมนำกันเด้อ มาหอม หอมเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บ แซ่บค่ะ หอม หอมค่ะพี่น้อง น้ำลายไหลล่ะ อยากกินข้าวค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดบด ใส่ผักขา ใส่ผักกะแยงค่ะ กินกับปิ้งกบค่ะ กับแกล้มค่ะ ผักกาดหิน มะระขี้นกค่ะ กินแล้วก็กินบักแก้วมังกรต่อค่ะ นะคะ ใส่เห็ดบดค่ะ ใส่ผักกะแยง ใส่ผัก หอมแฮงค่ะ เห็ดบด ดอกใหญ่ๆ ค่ะ ดอกใหญ่ๆ บึ้ย พุ้น แซ่บค่ะ แซ่บ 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 มาค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ มาค่ะ มา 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 กินข้าวแซ่บๆ ค่ะ ปิ้งกบ ข้าวกล้อง ปิ้งกบ ข้าวกล้อง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดบด ใส่ผักกะแยงค่ะ สุดยอดค่ะ แซ่บแฮงค่ะ